พุ่นแม่ ทางในพุ่นแม่ หน่อมันยาวๆ พุ่น
เอาที่ตรงนี้
เออ มีขึ้นไปเบิด หน้าฝนยังเกิดดี บ่ต้องไปหาหน่อไม้อยู่ทางอื่น
โลละ 50 เลย
ไว้ ไว้ก็กล่องละ 50 หน่อยๆ ได้
โอ้ อีนายน่ะขายมื้อละพัน
บ่
หน่อไม้เราเฮ็ดแม่บุญชีแล้วนะ
ยายเพิ่นว่าบ่ต้องไปหาตำป่านำดง อยู่ป่าดงก็บ่มี เพราะว่าหน่อไม้อันนี้มันเป็นหน่อไม้หวาน เนี่ยครับ พี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ หน่อนังดิน หน่อใหญ่ๆ เลย ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ เป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญา เศรษฐกิจชุมชน แล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆ ไอเดียการสร้างอาชีพ อยู่ที่บ้าน เนี่ยครับ กอไผ่ กอไผ่หวาน ปลูกแล้วประมาณสัก 3 4 5 ปีนี่แหละ จำไม่ได้ เป็นหน่อไม้หวานครับนี่ครับ ปลูก ถ้าฤดูเกิดตลอดปี ถ้ารดน้ำ เป็นหน่อไม้หวานครับ เอาต้มทำแกงหน่อไม้ก็อร่อย
บ่ต้มก็ได้เด้
ฮะ
คันบ่ต้มก็ได้ ว่า ย่านหนึ่งท้อง กินดิบ
กินดิบก็ได้ นี่ครับ หน่อไม้หวาน ปลูก 3 ปีก็กินได้ โอ้ มดแดงก็มีหลาย พุ้นหน่อทางในพุ้นก็มี พุ้นแม่ หน่อนังดินก็มี เนี่ยยายเราขุดครับ
มันบ่งาม
บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังหั่น อยู่ในเฮือนนี่ล่ะ ในเฮือนเจ้าของ ขุดอะครับ มันเกิดขึ้นมา ยายขุดปดปดปดเลย พุ้นแม่ ทางในพุ้นแม่ หน่อมันยาวๆ พุ้น
เอาที่ตรงนี้
เออ มีขึ้นไปเบิด หน้าฝนยังเกิดดี บ่ต้องไปหาหน่อไม้อยู่ทางอื่น
โลละ 50 เลย
ไว้ ไว้ก็กล่องละ 50 หน่อยๆ ได้
โอ้ อีนายน่ะขายมื้อละพัน
บ่
หน่อไม้เราเฮ็ดแม่บุญชีแล้วนะ
ยายเพิ่นว่าบ่ต้องไปหาตำป่านำดง อยู่ป่าดงก็บ่มี เพราะว่าหน่อไม้อันนี้มันเป็นหน่อไม้หวาน เนี่ยครับ พี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ หน่อนังดิน หน่อใหญ่ๆ นะแม่ มันขึ้นมา
มันไกลกว่ามันสิ
มันไกลกว่า มันก็สิมาเบียดทางกำแพง ปลูกข้างกำแพงครับ นี่ครับ กำแพง นี่เป็นหน่อ ยายเพิ่นปลูกไว้ 3 ปีแล้วล่ะ ประมาณนั้นล่ะ 4 ปีแล้ว ผมว่าเนาะ
โอ้ย ทันฮอดแล้วเนาะ
ฮะ 3-4 ปี เบิ่ง สังเกตอันต้นมันไปจังซี่ครับ มันก็เพื่อ มันก็เป็นฮ่มให้เฮานำ เนี่ย เป็นฮ่ม
โอ้โห แม่
ยายแล้วก็มักเฮ็ดกับข้าว แล้วก็อยากกินหน่อไม้ก็บ่อึดกินครับ นี่ขุดเอานำป่านำข้างเฮือนนี่แหละ ข้างฮั้ว ผมปลูกไว้หลายปี 3 ปีแล้วก็ การให้น้ำก็ให้ตลอด กันอยากกินอยู่ตลอดนะ ถ้าหน้าฝนเฮาบ่ให้มันก็ดินซุ่ม เห็นบ่ครับ หน่อนังดินยายขุดอยู่นะ โอ้ย หน่องามแม่ นั่นล่ะมันขึ้นมากันใหญ่มันขึ้นสูง เอามาโซ่ด้วยแม่ยกขึ้นมาเบิ่ง ยกขึ้นมาเบิ่งดู พูดอ่ะ โอ้ งาม เบิ่งนะครับ นั่น นี่แหละ มันหลายอยู่เด้ นั่น นั่นเห็นบ่ เบิ่งครับ เบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้ครับ ให้เบิ่ง ผู้ใดอยากปลูกอะ เวลาเอาไปปลูกนี่ เอาต้นแก่ๆ ลำต้นแก่ๆ ลำต้นใหญ่ๆ
แล้วต้นน้อยแล้วนี่แฮงคัก
บ่ ว่าตอนนั้นนะผมเอามาปลูกนี่ ลำใหญ่ๆ แก่ๆ นี่ละขุดเอาแล้วตัดตรงปลายมันซะก่อน ปัดออก แล้วก็ขุดตัวลำทั้งนอกนี่
เห็นเขาปลูก
แล้วก็ปลูก เห็นบ่ครับ
ปลูกไปปลูกหั่นแหละ
นี่ นี่ ตรงนี้หน่องามนะ แตกออกมาเบิดนี่ อยู่ฝั่งนี่ก็ มันก็บ่ได้เฮ็ดให้รกเกินไป แต่ว่ามีช่วงหนึ่งสมปลูกไว้สามต้น มันเป็นดอกครับ ก็เลยตัดถิ่ม มันเป็นดอก แต่ตอนนี้ก็ถือว่าได้กินอยู่ หน่อไม้บ้านเฮา กะ มันก็มีสารไซยาไนด์ เฮาต้องต้ม
ตายได้บ่ตายง่าย
เห็นบ่ครับ ยายเพิ่นปลูกไว้ กะคันอยากใส่ปุ๋ยก็ใส่สูตรเสมอเข้าไปก็ได้ แต่ว่าอันนี้บ่ได้ใส่ครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ย คุณยายละขุดครับ ทางหัว ซ้ำนี่ก็ได้กินแล้วนี่ คันเบิดนี่ก็ดีว่าง 100 แล้วไว้ นี่ 100 ครับ หน่อไม้ เป็นหน่อไม้หวานนะ หน่อไม้หวานบ้านเฮา นั่นเบิ่งไง หน่องามๆ เลย สังเกตหน่อ มาเบิ่ง นี่ครับ พูดนะ หน่อไม้หวานปลูกที่บ้านข้างรั้ว
มันก็สิปลูก
ปงขึ้นมาได้กิน นั่น หน่อทางในพุ้นก็มี พุ้น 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 ยายบ่เห็น เห็นไหมครับ ขุดออกมาทีละ มันออกมาทางนอก ไปขอเพิ่นมาตอนนั้น ขอยาย ขอยายหน่อย อยู่บ้านฝั่งแดน อยู่บ้านฝั่งแดง ฝั่งโคน เอามาปลูกกอนี่ครับ แล้วก็ขยายไป พู้นฝั่งพุ้นก็มี กอน้อยครับ ปีนั้นปลูกประมาณปีกว่าๆ นี่แหละ
เจ้าเอาพวกมันลำน้อยไปปลูก
ใส่ลำส่ำไหน
นี่เห็นเขาเจ้าโกนเห็นได้ที่นั่นน่ะ
หน่อน้อยๆ ส่ำนี่
เออ ลำมันเกิดส่ำนี่
นี่
เออ เขาเจ้าโกนเป็นเหง้าเนาะ
อ๋อ มันอยู่ใน เขาก็เอาลำใหญ่แหล้ว
คือกอนั่นนะ มันเป็นนะ เขาเจ้าก็โกน มันมีหอดหน่อคนเขาเจ้ามาซื้อเอา
เออ ช่วงหน้าฝนก็ได้กิน หน้าแล้งก็ได้กิน เพราะว่ายายรดน้ำ ยายเพิ่นสิรดน้ำตลอดครับนี่ มันก็สิได้กิน ประเภทอันหน่อไม้บ้านเฮาเฮ็ดกินหลายๆอย่าง แม่สิไปเฮ็ดหยังกินแหน่ ตอนนี้ แกงก็ได้แม่นบ่
เออ
แกงก็บ่ต้องต้มโดนแม่นบ่ เฮา
มัน มันกรอบ มันบ่อ่อนคือหน่อไม้ไผ่เลี้ยงได้ มันสิกรอบ หน่อไม้อันนี้นะ
หน่อไม้สิ อันนี้สิกรอบ
เออ มันกรอบ หน่อไม้ไผ่เลี้ยงมันสิอ่อน เนาะ รั่วอยู่ยามเฮาแกง
เออ เออ มันสิแกง บัดหน่อไม้อันนี้ก็สิบ่ขม บ่มีรสชาติขม ว่าง่ายๆ คันไปถามในตลาดก็สิบ่ค่อยมี ก็สิมีแต่หน่อไม้แบบหน่อไม้บ้านเฮา หน่อไม้กระสะหน่อหยังเนาะ อันนี้มันสิมีอยู่แบบว่า อยู่นำบ้านนอกเฮามันก็สิบ่ค่อยมีดอก พุ้นหน่อใหญ่ๆ ยายขุดอยู่ครับ นั่น
มันแข็ง
นี่แหละ เป็นแนวทาง อยากฝากให้เกษตรกรหันมาปลูก เรื่องการปลูกไผ่หวาน เพราะว่าเนื่องจากราคาโลหนึ่งโลละ 50 บ่ ฮะ เขาเจ้าขายโลละ 50
โลละ 50 อีนายน่ะ เรามี 10 กว่าแล้วได้มื้อละพัน
แต่ว่าผมว่าตัวนี้มันได้ 2 โลแล้วนี่ อันข้างนอกน่ะสับออกแล้วแม่
เขาเจ้าก็หน่อยาวเด้เขาเจ้า
หน่อยาวติ
หน่อยาวกว่านี้เขาจะเอาไปขาย
บ่ มันบ่แก่บ่
แล้วมัน เขาเจ้าใส่ฝุ่น
หน่อข้างนอกนี่เอารถไปยังนี่ ให้จังไหน
เขาเจ้าใส่ฝุ่นมันก็งาม
ยายมันก็เป็นการออกกำลังกายไปนำ มันแก่ทั้งนี้พุ้นน่ะ เห็นบ่
อ๋อ มันดี
โอ้ย งามงาม
มันออกไกลกอมันก็งาม คันออกในนี่นะบ่งาม
คันออกไกลกอ
คันออกไกลกอมันก็งามหน่อไม้
พวกนี้ก็จ่งไว้ จ่งไว้ตอนจักหน่อยประมาณ 3-4 มื้อก็ได้กินอีกครับ คันคิดอยาก คันคิดอยาก
ตัวมันใหม่มันจะ
เอ้ย นี่บ่
บ่เกิดเด้อ
ฮะ
มันนี่นะบ่อยาก
มันเป็นตาเต่าบ่ข้างในครับ มันเป็นจังซั่น
บ่ มันบ่งาม ช่วงนี้มันจะเกิดงาม มันนอก
อ๋อ มันอยู่ข้างนอก
ใหม่ มันออกปีกาย ปีนี้เขาก็จ่งไว้ละ จักหน่อสองหน่อสามหน่อให้มัน
เออ
มันเป็นลำใหม่
เนี่ยครับ
บ่บักนะ ถ้าแม่นบ่บัก โอ้ย จะสร้างกินนะ
นี่แหละครับ
หน่อไม้
หน่อไม้หวานอยู่บ้าน ปลูกข้างฮั้ว เห็นไหมครับ เป็นฮั้วบ่ ปลูกได้ 3 ปีกว่าๆ 4 ปีนี่แหละ ประมาณนั้น ก็เป็นแนวทางให้หลายๆ คนลองหันมาปลูกกัน ครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กัน พี่น้อง สุดยอดครับ ปลูกไผ่หวาน อร่อยจริงๆ เยี่ยมยอดครับ